สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันค่ะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือมวลอากาศเย็นค่ะกำลังค่อนข้างแรงนะคะแผ่ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะอยู่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียนะคะ ลักษณะอากาศเช่นนี้นะคะ ส่งผลให้ในช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ ไปอีกหลายวันนะคะ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ หนาแน่นอยู่ทางฝั่งของบริเวณภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยแล้วก็อ่าวไทยตอนล่างนี่ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีเมฆอยู่หนาแน่นเลยนะคะ ในส่วนของเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนนะคะกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมอยู่บริเวณบริเวณจังหวัดชุมพรนะคะ จังหวัดระนองนะคะ พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และก็บริเวณอ่าวไทยค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงพระนะคะ ก็ จะเห็นได้ว่านะคะ มีฝนกำลังอ่อนถึงฝนหนักนะคะ ปกคลุมเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ กระบี่ สตูล พัทลุงนะคะ จนถึงนะคะ จังหวัดนราธิวาสเลยค่ะก็ในช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็มีฝนตกชุกต่อเนื่องนะคะ ก็ให้ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ จากฝนตกต่อเนื่องนี้นะคะ ส่วนการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดหก องศาเซลเซียสค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ส่วนปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนะคะ จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีฝนเกือบทั่วไปละ มีฝนเกือบทั่วไปนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะคะ โดยนะคะวัดฝนสูงสุดค่ะ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหกจุดสาม มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอหนองจิกค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ ในส่วนของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ ก็ยังมีก็ยังคงมีฝนนะคะ มีฝนตกชุกต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะคะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ และบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีฝนตกหนักนะคะมากกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ และในส่วนของจังหวัดชุมพรนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยค่ะ สำหรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็ ขอเตือนนะคะ ชาวเรือชาวประมงนะคะ ควรหลีกเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยด้วยนะคะ แล้วก็เรือเล็กนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ควรที่งดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ ประกาศคำเตือนนะคะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ แล้วก็คลื่นลมแรงนะคะ บริเวณอ่าวไทยค่ะ ฉบับที่ หก นะคะ ซึ่งมีผลนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เนื่องจากนะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ กำลังค่อนข้างแรงนะคะ ที่พัดปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ กำลังแรงค่ะ บริเวณ ฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็มีแนวโน้มนะคะ จะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างนะคะ ก็ส่งผลให้นะคะ มีฝนตกหนักนะคะ ในหลายพื้นที่ของภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ ในส่วนของจังหวัด รายจังหวัดนะคะ ชุมพรสุราษฎร์นะคะ ก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ค่ะ ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝนตกหนักมากนะคะ ก็สำหรับประชาชนนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ แล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะคะ แล้วก็ลมกระโชกแรงค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งนะคะ แล้วก็ดินโคลนถล่มค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ ก็หลายพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะบริเวณ สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ ปัตตานียะลาและนราธิวาสรวมถึงสงขลาพัทลุงนะคะ นครก็อาจจะมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วนะคะ ก็อาจจะตกกันไปอีกหลายวันนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ และสำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ เนื่องจากว่าคลื่นมีความสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ ส่วนเรือเล็กนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ควรที่จะงดออกจากฝั่งค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนการคาดหมายสภาวะอากาศนะคะ ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ หนึ่ง นะคะ จนถึงวันที่ สี่ ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ และก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ด้วยนะคะ บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ จากนั้นวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สี่ นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ และอาจจะมีฝนตกหนักได้ด้วยนะคะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน